สวัสดีครับทุกคนผม JenoXLK ครับ แล้วก็กลับมากับ Crash Bandicoot The Huge Adventure นะผมก็นะจาก อี พี ที่แล้วนะผมเราได้สะสางเครื่องรางไพลินนะ จริงๆมันมีหลายสีนะ ซึ่งเราได้นะมาแล้ว สิบ เลเวลนะผม ส่วน อี พี นี้นะ มาเราจะมาสะสางต่อกันเลยนะผมกับ ถ้าเป็นไปได้นะผมอยากแบบให้ด่าน สิบเอ็ดถึงยี่สิบ ไปเลยนะ อี พี หน้าเราจะได้จัดการเลยนะผม โอเค ไปลุยเลยดีกว่า Snow Job หวัดดีหมี อ่ะ จับเวลา อุ้ย เบรก กระโดด ไป เร็ว เพนกวินเราไม่สน อุ๋งอุ๋งเราก็ไม่สน <laughs> ระวังนิดนึง เฮ้ย ลื่น บอกว่าลื่น ลื่นไหล เลย ถึงไหม ถึง โอเค ด่านหมีมา โอ้ยอย่าโบนัส บน เร็ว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  หน้ากากมาระวัง เออ โอ้โห เอ้ย โอ้ย โดด โดด กูบอกว่าโดด โอ้โห ขอมาอีกที ไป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  โอเค ผมต้องพยายามอย่าวิ่งอ่ะ เพราะมันลื่น มันบอกว่าไหลลื่น มันบอกว่าไหลลื่น บอกว่าไหลลื่น อย่างเงี้ย เอ้ย โอเค ไปเลย ไหลลื่น โอเค อ่ะ เร็ว พุ่ง พุ่ง holy shit เอ้ย หลบไปก่อน หลบมาก่อน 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 เอ้ย กูบอกว่าหลบไปก่อน กูบอกว่าหลบไปก่อน เร็ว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 วู้ โอ้ โอ้โห โอ้โห เรามั่วเลย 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 โอ้ เว้ย เว้ย วู้เฮ้ย นั่นไง เรามั่วเลยเนี่ย อืม ไปเลย เรามั่วเลย โอเค โอ้โห แม่งหมุนจังหวะนรกมากเอ้ย โดดไป มา เอ้ย ผมโดดข้ามทำไมวะเนี่ย นั่นมันโบนัสตู โบนัสของฉัน อู้ เออ ได้อันนี้ก็ได้ โดด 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 วู้ โอ้โห เราโดดบ่อยมาก เลย <laughs> โอ้ เอ้ย โอ้โห ไอ้เพนกวินเอ้ย มึง ไม่ได้ตั้งใจ เดี๋ยว ถอยไปจ้า เอ้ย <laughs> เหมือนโดดฆ่าตัวตายโดยไม่รู้ตัวเลยนะเนี่ย อ่ะ ผมตั้งใจจะกด L เพื่อวิ่ง ผมเผลอไปกด R เพื่อทุ่มตัวลงไป กลายเป็นกระโดด <laughs> กลายเป็นกระโดดเหวตายเลย อย่าเพิ่งหมุนดิ อี พี โอ้ เก็บนาฬิกาอ่ะไป กดปุ่มให้คล่อง อืม โอเค กระโดดไว้ วู้ ไป โดด โอเค ไปเลย เอาดีๆ โอ้โห ตรงนี้ ตรงนี้ เออ โบนัส เล็กน้อยก็ยังดี โดด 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 โอ้โห โอ้โห ผมหยุดวิ่งก่อนดีกว่า ค่อยๆดู ไอ้เพนกวินมันตามผมอะ ดูดิ ไอ้เพนกวินแม่งหมุนตัว แม่งเนี่ย แม่งไถตามผมอะแม่งถามแบบทิศทางตามผมอะ โอเค เอาใหม่ ใจเย็นๆก่อน โอเค โดด ฟึบ เบรก ฟึบ ลงมา อ่ะ ซ้าย ขวา ซ้าย แล้วก็เข้าตรงนี้ โอ้โห พลาดโบนัสเวลาอีก โดด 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 โอ้ย โดน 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 โอ้ ผมเปลี่ยนด่านนะ ผมขอข้ามก่อน ผมแพ้หลายรอบ แพ้ แพ้แต่ไม่เคยชินเลย มาเล่น Ace of Spades ก่อนนะ เออ โดดมา วิ่ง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  โอ้โห กูจะเอาโบนัสเวลา อืม เอามา โอเค ไปไปไป ไปไป เฮ้ย โอ้โห เกือบ เกือบโดนเทแล้ว ไอ้นี่ก็เหมือนกัน โอเค มันยังไม่เปิด เออ เออ เปิดก่อนเลย เอิมไม่มีโบนัสเลยเหรอ เออ เนี่ย ไป ผมเอาแค่ทองอ่ะ ผมขอแค่เนี้ย แพลตินัมไม่ต้องหรอก โอเค ค่อยๆ หนึ่ง สอง สาม โดด ฟึบ พาร์ทออก เฮ้ย เดี๋ยว โอเค ไป เร็วๆๆวู้ ผมยิ่งไม่มีไอ้หน้ากากอาคูอาคูด้วย โอเค ขอบคุณที่รับ ไปเร็ว อู้ โบนัสหนึ่งวิ โอ้โห เกือบแล้วตะกี้ผมเกือบโดนจิ้มแล้ว มาขึ้นมาดิ อู้ ถึงแล้ว หนึ่งนาทีสิบห้า ได้ละ ได้ทอง โอเค ไปต่อเลย Sunken City ไปเลย ผมไม่สนนะ โอเค กูสนหน่อยก็ได้ ไอ้ปลาฉลามเอ้ย เออ นั่นแหละ ไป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 เร็ว ปลาไหลช่างมัน ปลาไหลช่างมัน เอาจมูกแตะดีกว่านะ เพื่อความปลอดภัยของชีวิตและทรัพย์สินนะ อืม ไปเร็ว เอ้ย ถอยไป ไม่เอา โอ้ย มันเริ่มยากขึ้นเรื่อยๆนะเนี่ย โอ้โห ผม โอ้ อะไรอะ ผมตั้งใจจะฆ่าไอ้พวกนี้ก่อน อ่ะ โอเค นั่นแหละ ไป เร็ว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  ผมว่าวิธีที่ดีที่สุดอะคือต้องอย่าใจร้อนอะ อืม โอ้โห เอามา อย่างน้อยมันให้หน้ากากอาคู่อาคู่หน่อยก็ดีนะ ไปเหยียบ ไป ไป เร็ว ใจเย็นๆ อย่าใจร้อนเกิน เขาบอกว่ายิ่งเรากดดันเราต้องยิ่งใจเย็นๆ เอาไว้นะครับ โอ้โห อ่าเหยียบนี้นะ โอเค เออ ต้องทำแบบนี้ ต้องค่อยๆ อุ้ยระเบิด ระเบิด ระเบิด ระวังระเบิด โบนัสหนึ่งวิ โบนัสสองวิ ไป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  โอเค โชคดีที่มันไม่คิดจะพอง โอเค ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ เออ ระวังระเบิดด้วย เฮ้ย ทางออก เข้าไป ฟึบ วู้ ได้แพลตินัมอีกแล้ว แม่ เยี่ยม down down the hole ผมค่อยกลับมาเคลียร์ Snow Job ทีหลังนะ ไป ว้าว ตกลงมาเจอโมฮอคเลย อู้หน้ากาก โบนัส โบนัส ไป โอ้โห ผมกระโดดได้สูงแค่สามบล็อกเองเหรอ ผม อ่า เรา กูกำลังจะพูดเลยว่า ระวังไอตัวพ่น ไอ้นี่ด้วย ถอยไป ถอยไป มึงไม่ต้อง headshot ใครหรอก อ่า หลบจ้า หลบ โดดไป ตี้ตูบ โดดไป อย่าไปสน กระโดดลงไปเลย โอเค ตอนแรกผมก็เลยจะบอก กระโดดลงไปเลย นะ โอเค เดี๋ยวก่อน วู้ อืม โอเค เหยียบเร็ว เร็ว ตูม รีบได้ แต่อย่าใจร้อนเกิน โอ้โห ไออันตะเกีย คือตรงข้ามกับสิ่งที่เราทำเลย วู้ วู้ อืม ไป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  วู้ หนึ่งนาทีสามสามวิได้เลย อ้าว ผมเลย เลยเวลามันต้องการหนึ่งนาทีสามสอง โอเค เดี๋ยวค่อยมาเคลียร์แล้วกันนะ ฟิว อ่า เก็บ โบนัสเวลามาเรื่อยๆเลย พุ่งหน่อย ฟิว อันนี้เป็นครั้งแรกนะที่ผมเล่น Time Trial แล้วไม่ได้ ไอไอเนี่ย ไอเครื่องรางเลย นะ นี่อะสอย นี่เลย พลุ ยังไม่รู้พลุหรือ ไอเอ่อจะ เอ่อ อะไรนะระเบิดอะอันไหนอันตรายกว่า ล่วงไหม ล่วงไหม ยิงไหม โอเค สี่สิบแปดวิผ่าน เบรกสามวิหน่อย เบรกหนึ่งวิ อ่ะ โอ้ ดูดิ แม่ทำงานกันเป็นทีม อ่ะ ฮิวอีกหน่อย โบนัสเวลาอีกหน่อย เครื่องบินเรียงตัวมากูก็สอยได้เหมือนกันนะ สอยแม่งเรียงตัวเลย โอเค อ่า ยิงดีๆ ไอ้นี่มันขยับเยอะ อีกหนึ่งดอก เออ น่ะ เรายังหมุนได้นะ หมุนแบบ The Matrix หนึ่ง เอ้ย กล่องฮิลเราล่วงไปแล้ว อ่า โอ้ยเลือดเหลือหกสิบแล้วผม ไม่น่ายิงลูกโป่งเลย ไม่น่ายิงไอ้ลูกโป่งกล่องฮิลเลย โอ้ยมันมาเยอะแล้ว เวลา เวลากล่องฮิลโอเค โอ้ยมันมาเยอะเหลือเกิน อ่ะพุ่งต่อ พุ่งต่อไป วู้ สามนาทีฮิล ฮิลก่อนโอ้โหดูมันดิ โอ้โห มาเป็นฝูงบินเลยเนี่ย โอเคทีนี้โฟกัสที่ นะ ของคอเทคอย่างเดียวด็อกเตอร์นีโอคอเทคอย่างเดียว เนี่ยสอยหัวมันอย่างเดียวเลย อีกนิดเดียวเยี่ยม วิสองนาทีสามสิบห้าวิ ได้แล้วโอ้ได้แพลทินัมโอเคมาสองเลเวลนี้ มาเอาเอาไหนก่อนเอา เอา Snow Job ก่อนเอ้ยพูดผิด Down the Hole ก่อนดีกว่าเราต้องเร็วกว่านี้ไป โอ้โหไอ้นี่ก็เร็วไป เตะ กูพูดว่าเตะ โอ้โห ผมกระโดดไม่ถึงอีกโอ้โหเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่โดด ฟืบโดด กูพูดว่าโดด อ่ะ โบนัสไป โอเคต้องระวังอย่าให้มันระเบิด โดนตัวเราแหละหลักๆเลย เออระวังไอ้นี่เออ เอ้ย เนี่ย โดดขึ้นไป โอ้โห ไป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 โดด เร็ว เร็ว โดดไป โอ้ยมัน มันเยอะมาก โอเคผมต้องเช็คปุ่มดีๆด้วย ไป เตะ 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 โอ้โห มึงพ่นเต็มหน้ากูเลย ฟืบเอ้ยทำไมผมไม่หมุนนะ ผมกด บี แล้ว โอ้โห อ้าว โอ้ ว้าว เตะ เออ นั่นแหละ ผมต้องจับให้เป๊ะ ซึ่งผมบอกเลย ผมไม่ได้แม่นยำขนาดนั้น โดดมา ระวัง เออ ไป อย่าสนอย่างอื่น ไม่ต้องมาเฮดช็อตกู หนึ่งสองสามโดด สองสามโดด ไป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  โดด เอ้ย ตี เตะ โอเค ต้องดู เตะ เตะ โดด นั่นแหละ เอ้ย อย่าหมุนรัวๆ มันเสียเวลา ไปเลย หนึ่งนาทียี่สิบวิ ได้อะไร ได้ทอง โอเค เรียบร้อย มาดันสุดท้ายนะ Snow Job เดี๋ยวก่อนผมเล่นผมเซฟก่อนดีกว่า มาหวัดดีอีหมี อ้าว ทำไมผมไม่หมุนหลายๆรอบเนี่ยฮะ เนี่ยสิ่งที่น่ารำคาญคือผม กดปุ่มวิ่งกับปุ่มอื่นไม่ถนัดเลยอ่ะ เออแมว แมวน้ำไม่เกิดดีแล้ว โอเคลงมา มาตรงนี้โอเค โอเค นี้ซ้าย แล้วก็ด้านขวามาด้านขวาเยอะๆ โอ้ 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 โตะ โอเค ค่อยๆ อ่ะ ไอ หมุนตัวได้จังหวะนรกมากเลย ไอ้เพนกวินหาพวกนี้นะ ไปมา อ้าว ตายแล้ว protection เราไม่มีแล้ว โอเค มันจะเข้ามาอยู่ตรงกลาง โอเค ผม ผมต้องพยายามจำ pattern พวกเนี้ย เอ มันจะอยู่ด้านซ้าย ด้านขวา ด้านซ้าย ด้านขวา โอเค ดูดิ เพนกวินมันไล่ มันไล่ตามอ่ะ โอเค ดูดิ ผมกด B แล้วมันไม่หมุนให้อ่ะ โอเค ค่อยๆ ไป ดำดิ่งลงไป โอเค ค่อยๆจำ pattern ที่ดีเอาไว้ เนี่ย ปุ่มเริ่มไม่ work แล้วเนี่ย ดูดิ ผมตะกี้ผมกดโดดมันไม่โดดให้ พอผมกดหมุนมันก็ไม่หมุนให้ ผมเปลี่ยนใจแล้ว ผมเก็บแค่ เลเวล สิบเอ็ดถึงสิบห้า ดีกว่า เพราะว่าแม่ง ดูดิ ผมกดกระโดดนะตะกี้ โอ้โห โอเคมา กลางซ้ายขวา ซ้าย อยู่ริมขวากระโดดกลับมา โอเค ในที่สุด นะ โอเค เหลืออีกยาวไกลไหมเนี่ย ช่วยบอกทีเหลืออีกยาวไกลไหม เฮ้ย ระวัง ระวัง โอเค ไปไปเร็ว เข้าใจว่ามันลื่น ไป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  มีอะไรไหม yes เส้นชัย โอเคหนึ่งทีสิบหกวิ ได้อะไรเอ่ย โอ้โห ได้แพลทินัมด้วย โอเค ครับผม ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะผมสำหรับ Crash Bandicoot อี พี นี้นะผม โอ้โห ไอ level Snow Job แม่งทำให้ผมหัวร้อนหนักมากนะ โหผมไม่อยากให้เลยว่าผม แบบพยายามเล่นไอ้ด่านหนีหมีอ่ะกี่รอบแล้วอ่ะนะเป็นสิบเลยนะโอเคผมงั้นก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะผมสำหรับ Crash Bandicoot อี พี นี้นะผมก็ อี พี ต่อไปผมจะมาเคลียร์นะห้าเลเวลสุดท้ายนะผม โอเคก็ขอบคุณนะที่ตามรับชมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะผมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์และอย่าลืมกดกระดิ่งนะผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากผมนะกดเลยกิ้งๆนะฮะตรงนี้แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย